จิตกรออนแอร์
ชื่อการเมืองสร้างสรรค์กรุงเทพในฝันของพี่เอ
อืม
ฟังดูเหมือนจะโปรพี่เอ
ค่ะ
แต่จริงๆหยิบเอาพี่เอมาเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ผมจึงขึ้นต้นว่าอ่านข่าวเลือกตั้งซ่อมสสเขตหลักสี่จตุจักรเห็นอดีตสสให้สัมภาษณ์ว่าจะปั้นเมียให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่และจะเป็นลม นี่คือเจตจำนงของการจะส่งเมียมาเป็นสส ลุงตู่แกง่อยเปลี้ยเสียขาปัญญาน้อยจนต้องให้คนหลักสี่เลือกตัวแทนมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงเหรอ
อ่ะ
คนคนนี้มีความรู้รอบจัดหรือเก่งกว่าลุงยังไงวะ
อืม
ยิ่งคิดก็ยิ่งต้องยัดยาดมแน่นเข้าในรูจมูก กูจะเป็นลม
ค่ะ
ถึงเวลาหรือยัง ในการเลือกตัวแทนที่มีความคิด ชูความรู้ความสามารถ และความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อประชาชน ให้เป็นตัวแทนของเราในทุกพื้นที่ เพื่อให้การเมืองหรือสภาของเรามีคุณภาพ บ้านเมืองได้รับการพัฒนา ปัญหาของพื้นที่ได้รับการแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผมจึงขอยกตัวอย่าง พี่เอ ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์ที่เวลานี้ลงพื้นที่ร่วมกับคณะทำงานและว่าที่ผู้สมัครสกในเขตต่างๆพร้อมๆกับการชวนฝันขายฝันให้เห็นว่าพื้นที่นั้นๆมีต้นทุนที่พัฒนาได้ต่อยอดได้เปลี่ยนได้ทำให้ดีขึ้นได้ ไม่ใช่แบบว่า ถ้าเองเกลียดคนโน้นมาเลือกโก
อืม
นะหรือถ้าเองรักสถาบันมาเลือกโก
อ่า
อ้าว
จุดขายคืออะไร
แล้วความรู้ความสามารถของมึงที่จะมาทำให้พื้นที่กูคืออะไร
อ่า
เนี่ยคือปัญหาผมถึงบอกว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
ค่ะ
ในหมู่ประชาชนเนี่ย
ค่ะ แล้ว
แล้วก็บอกต่อไปว่า
ผมชอบการเมืองแบบนี้ การเมืองที่เอาคนมีฝันมีความรู้ความสามารถ มีดวงตาที่จะมองเห็นทั้งปัญญาและวิกฤตของแต่ละพื้นที่ มาให้ประชาชนได้พิจารณาว่าจะเลือกหรือจะไม่เลือก เพราะต่อให้ท้ายที่สุดเขาไม่ได้รับเลือก แต่ความคิดที่เขาฉายออกมาเสนอไว้ก็เป็นประกายให้คนในพื้นที่เห็นพื้นที่ของตัวเองชัดขึ้น และรู้จักที่จะฝันว่าพื้นที่ของตนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ การอ่าน เฟซบุ๊ก ของเอสุชัชวีจึงเป็นการเฝ้าดูคนคนหนึ่ง ขายฝันบอกเล่าโอกาสของแต่ละพื้นที่ให้เราคิดตาม หรือแม้กระทั่งคิดต่างก็ยังได้ ตอนล่าสุดที่ผมชอบมากจาก เฟซบุ๊ก เอสุชัชวี คือบางซื่อ จากสวนสวยเชิงสะพานไปถนนสายไม้ถึงตึกแดง วันนี้ไม่มีลืม
นี่เขาโพสต์ไว้อย่างนี้นี่คือภาพรวมของของหน้านี้นะในหัวข้อนี้นะ
อ่า ค่ะ
จากนั้นเขาจะแจกแจงให้เห็นว่า เขตบางซื่อเป็นยังไงในสายตาเขา
ค่ะ
มีต้นทุนอะไรที่สำคัญในสายตาเขา
ค่ะ
มีปัญหาอะไรในสายตาเขา
อ่า
ผมจึงนึกในใจว่าคนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะได้เป็นผู้ว่าหรือไม่ได้เป็นเนี่ยระหว่างนี้เขาทำประโยชน์ให้ฉันแล้ว
เขาตีเอามาตีให้ดู
เออในขณะที่เราอ่านเออว่าบางซื่อมุมนี้กูไม่เคยมองเลย
อืมอืม
เห็นไหมนี่คือประโยชน์แล้วอะ
ค่ะ
และถ้าเรามีคนแบบนี้มาเป็นตัวเลือกเยอะๆคุณคิดว่ากรุงเทพจะมีประโยชน์ไหม
อืม
ประเทศไทยจะได้ประโยชน์ไหม
ค่ะ
มหาศาลน่ะ
อ่ะ พี่เอเขาบอกว่าเขตบางซื่อมีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครมีก็คือ หนึ่ง เดินทางมาได้ครบทุกช่องทาง ทั้งรถเรือ รถไฟ และรถไฟฟ้า
ไฟฟ้าเขาเนี่ยใต้ดินไปโผล่ต่อกับบนดิน
อ่า เชื่อมต่อ
ไปสายนนท์ออกนอกเมืองไปนู่นได้เลย แล้วก็ไปทางท่าพระได้อีกสายหนึ่งอีก
วนได้อีก
บางซื่อตอนนี้มีศักยภาพมากนะครับ
ค่ะ สอง คือเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของประเทศคือสถานีรถไฟกลางบางซื่อหรือว่า
อืม
Grand Station เชื่อมโยงได้กับรถลอยฟ้าและรถใต้ดิน
ก็ไปดอนมงดอนเมืองก็ง่ายละทีนี้
ใช่ สาม มีสถาบันการศึกษาชั้นนำทั้งพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และราชมงคลพระนคร ศูนย์พระนครเหนือด้วย
อืม
สี่ มีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งสะพานพระรามหกและพระรามเจ็ด
กำลังจะมีสะพานเกียรติกายอีกที่หนึ่ง
อ่า ต้องบอกว่าเขตบางซื่อมีครบจบในตัว จากนั้นก็เล่า
สิ่งที่พี่เอ
ค่ะ
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เขียนในนี้
หรือผมเข้าใจว่าเขายังไม่เห็น
อ่า
บางซื่อเป็นครัวของกรุงเทพได้
เราก็ไม่ได้มองตรงนั้นเหมือนกันนะ ทำไมพี่ปูมอง
บางซื่อมีตลาดผมเห็นอันนี้ตอน หมอเอก สมัครสส
ค่ะ
และหมอเอกไป present ตลาดบางซื่อ
มันอยู่ตรงไหนพี่ปู
คุณลงรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเดินเข้ารถไฟฟ้าบนดิน
อ่ะ
รถไฟฟ้าใต้ดินที่มันไปโผล่ที่สถานี
กลางบางซื่อเนี่ยเหรอ
เตาปูนนะนะ
เตาปูนอ่ะฮะ
อ่า พอมันผ่านบางซื่อแล้วก็โผล่เตาปูน
ค่ะ ค่ะ
เตาปูนนั้นคุณก็จะแยกไปนนทบุรีก็ได้คุณจะแยกไปท่าพระก็ได้
ค่ะ
คุณลงสถานีนั้น
อ่ะ
และเดินลงกระไดมาคือตลาดเริ่มเทิ่มเลยคุณ
เตาปูน
เออของกินมากมายมหาศาล
อืม ต้องไปละ
เออ
ต้องไปเช็คอิน
มันพี่เอต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือครัวของกรุงเทพที่มาง่ายไปง่าย
<laughs> อ่า ขึ้นรถไฟฟ้าจะเอาอะไร
ใช่ แล้วถ้ายังไม่พอใจระหว่างทางก็แวะอตกได้อีกด้วยรถใต้ดินนั่นแหละ
เออ
เออ
นะ ได้หมด
นี่เติมให้
ค่ะ วันนี้ผมเดินไปคุยไปนะ เดินไปถามนั่งฟังหลายพื้นที่ในบางซื่อขอเล่าสู่กันฟัง ผมเดินที่สวนเชิงสะพานพระรามเจ็ดเขตบางซื่อ เป็นที่ดินได้จากการเวนคืนเพื่อสร้างทางเวียนขึ้นสะพาน พื้นที่ ยี่สิบ กว่าไร่ ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของกรมทางหลวงชนบท น่าเห็นใจ เพราะไม่ใช่ภารกิจโดยตรงของกรม เพียงแต่ประคองไปให้พอใช้งานได้ ตอนนี้ก็เสื่อมสภาพไปตามเวลา ทำอย่างไรถึงจะใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด
หยุดตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะมันเป็นสวนที่อยู่ผิดฝาผิดตัว
ค่ะ
มันไปอยู่กับกรมทางหลวงชนบทซึ่งเขาไม่ได้มีหน้าที่ทำสวน แต่พอเขาเวนคืนที่มามันก็เลยอยู่ในความรับผิดชอบของเขาเขาจึงไม่ได้มุ่งมั่นพัฒนาสวนนี้ให้เต็มศักยภาพที่มันเป็นได้
คือ ค่ะ
นี่ไงคือสิ่งที่สุชัชวีชี้ให้คนบางซื่อและคนกรุงเทพเห็น
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเวลานักการเมืองลงพื้นที่แล้วมันมีสติปัญญา
อืม
มันไม่มานั่งแบบว่าอีตรงนี้เสื้อสีอะไรอีตรงนี้ทีมใคร
อืม
แต่พื้นที่ตรงนี้มีศักยภาพมากกว่านี้ยังใช้ศักยภาพไม่เต็มที่
อืม
พี่เอจึงบอกว่าหากผมมีโอกาสรับใช้คนกทม จะขอปรับปรุงสวนสาธารณะแห่งนี้เปิดให้บริการให้เป็นที่ออกกำลังกายเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้มานั่งพักผ่อนริมน้ำปลอดภัยสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นมีทางเชื่อมโยงกับทางเดินข้ามสะพานและริมแม่น้ำเจ้าพระยาชาวบ้านในเขตและนอกเขตเข้าถึงง่าย
อืม
เรื่องนี้ไม่ยากเลยจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่คุณภาพเพื่อทุกคนเท่าเทียมผมมั่นใจครับเราทำได้ครับนึกถึงเสียงพี่เอไว้
ค่ะ
เวลาประโยคนี้นะ
ค่ะ
ผมมั่นใจครับเราทำได้ครับ
อืม
อืม
สอง เขาบอกมาเยี่ยมถนนสายไม้ อยู่ที่บางโพค่ะ
ซอยประชานฤมิต เมื่อก่อนผมอยู่ซอยนั้น
เหรอ จริงอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางร้านเฟอร์นิเจอร์ ทำโดยคนไทยมากกว่า สองร้อย ร้าน
โหเยอะมากเป็นเป็นซอยที่ทำไม้ไง
ทำแต่เฟอร์ทั้งนั้น
ทำไม้แปรรูปบ้างทำเฟอร์นิเจอร์บ้าง
คือทำทั้งซอย
ทั้งซอยเป็นซอยไม้เลยถ้าคุณจะไปซื้อไม้มาต่อเติมบ้านหรือคุณจะซื้อโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้อะคุณต้องไปซอยประชานฤมิตเมื่อก่อนมันดังมาก
ต้องมาบางโพ อ่า
และทุกปีมันจะมีงานถนนสายไม้ประชานฤมิต
เหรอ
คนก็จะแห่กันเหมือนเป็นงานสัปดาห์หนังสืออะ
อ๋อ โอ
แต่นี่เป็นสัป้ดาห์เฟอร์นิเจอร์ไม้ไง
ค่ะ
อืม
อ่ะ เขาบอกว่าแต่วันนี้กำลังเหี่ยวเฉา ที่นี่เป็นแหล่งเฟอร์นิเจอร์ไม้ครบครัน งานเนี้ยบสวยมากราคาไม่แพง แต่เดี๋ยวนี้เวลาจะซื้อของแต่งบ้านก็ไปห้างใหญ่กัน
นะไปไอกีไอเกียไอเกียนั่นแหละ
<laughs> ไปว่าเขา
ไม่ได้ว่าก็เขาอำนวยความสะดวกไง
อ่า
แต่ตรงนี้มันไม่มีคนเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก
อ่า
ถ้าช่วยอำนวยความสะดวกเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของประชาชนทุกวันนี้ไม่ใช่เขาว่าเขาไม่ไปเลือกเขาไม่รู้
ค่ะ จริง บางคนไม่รู้ว่ามีของอยู่ที่นี่
อืม
พี่เอเลยบอกว่าอยากจะบอกว่าไม้ไทยฝีมือช่างไทยไม่แพ้ใครในโลกนะครับ
งานดีงานดีจริงๆที่เนี่ย
ผมรับฟังข้อเสนอของตัวแทนร้านค้าและชุมชนพบว่าต้องรื้อฟื้นถนนเทศกาลถนนสายไม้เนี่ยพี่ปู
อ่า
กระตุ้นเศรษฐกิจพื้นที่ให้คนไทยได้อุดหนุนของไทยมีคุณภาพและเปิดพื้นที่ถนนคนเดินใหม่ในกรุงเทพ ไหนให้พี่ปูไปเป็นสาวบางโพอีกรอบ
พี่พี่พี่ที่ปรึกษาครบยังฮะ จะได้เป็นสาวบางโพนั้นก็จริงๆ <laughs> จะไปอยู่ซอยประชานฤมิตอีกรอบได้
สาวบางโพพร้อมจะกลับไปอยู่บางโพอีกรอบหนึ่ง อาสามผมไปเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มาพื้นที่ใดต้องขอไปโรงเรียนกับศูนย์กับศูนย์เลี้ยงเด็ก บอกว่าไม่อยากจะเชื่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้งบ ยี่สิบ บาทต่อหัว อันนี้คือมีทั้งนมอาหารกลางวันนะคะ วันนี้เนี่ยหมูราคาเกิน สองร้อย ไปแล้วจะพอได้ยังไง การดูแลอนาคตของชาติต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยยากดีมีจนต้องมีโอกาสในการเติบโตเท่าเทียมกัน ประทับใจที่สุดคือคุณน้าปวีณา เอฟ ซี ของผมในชุมตึกแดง ควักเงินมาให้ร้อยหนึ่ง บอกว่าฝากไปสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร โรงพยาบาลของคนไทยเพื่อคนไทย
อ่าซึ่งตอนนั้นแกเป็นอธิการบดีสจล่
ใช ใช่ใช่
แกก็มีโครงการทำ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อืม
ซึ่งมีโอ้โหเครื่องไม้เครื่องมือโคตรทันสมัยเลยอ่ะ
บอกผมจำน้ำใจวันนี้ไม่มีลืม ขอบคุณนะปวีณา สัญญาว่าหากมีโอกาสทำงานให้คนกทมจะไม่ทำให้ผิดหวัง เชื่อมั่นครับ เปลี่ยนกรุงเทพ เราทำได้ นี่ไงสโลแกน
นั่นคือการสาธยายในภาพรวมครับ
ค่ะ
จากนั้นถ้าคุณเข้า Facebook เอสุชัชวี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นเอสชวีแล้วใช่ไหม
เอสุชัชวี
เมื่อก่อนยังยังเป็นชื่อจริงอะเนาะ
อ่าเปลี่ยนเป็นเอสุชัชวีเนี่ย
ค่ะ
กดดูคำบรรยายทีละภาพทีละภาพคุณก็จะเจอรายละเอียดเพิ่มเข้าไปอีก
ก็คือจิ้มไปดูทีละรูป
อ่าเขาเล่าเรื่องหลายระนาบมากถ้าคุณ
แล้วใต้รูป ใต้รูปก็จะบรรยาย
เออถ้าคุณ เป็นนักรูดผ่าน
ค่ะ
คุณก็อ่านชุดเมื่อกี้เนี่ยที่คุณอ่าน
อ่าอ่าอ่าที่ดูเพิ่มเติมเนี่ย
แต่ถ้าคุณแบบเอออยากดูละเอียดคุณ
อันนี้มันรูปอะไร
คุณจิ้มเข้าไปดูทีละภาพ
ค่ะ
ภาพแรกคือภาพพี่เอ
อ่า
สวมหน้ากากนะ
ภาพนี้จะเซฟไว้
กำมือนั้น ซึ่งไม่ได้จะต่อยใครนะฮะ พี่เอกแกก็บรรยายภาพนี้ว่าเริ่มต้นเดินทางวันนี้
ค่ะ
ที่ใต้สะพานพระรามเจ็ด เนี่ยคือภาพนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งน้องแอนจะเซฟไว้นะพี่เอ
ค่ะ
และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ อย่างน้อยมีคนข้างหลังเห็นไหม
ไม่เป็นไร
จากนั้นก็เชื่อมโยงไปภาพต่อไป
ค่ะ
ยืนอยู่บนสะพานกัน คำบรรยายก็ต่อเนื่องว่าแต่มากับน้องกระรอกเรวัตคงชาติ
คนไหน
คนเนี้ยขวาสุดเลย
เสื้อสีฟ้า
ขวาสุดของภาพใช่เสื้อสีฟ้ามีสองคนใช่ไหมฮะสีฟ้าที่ใส่แจ็คเก็ตนี้นะครับนี่คืออาจารย์กระรอกแต่พี่เอเรียกน้องกระรอกคงชาติเรวัตคงชาติเป็นว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางซื่อ
อ่า แล้วแมสสีฟ้า ค่ะ อืม
และคนถัดไปแจ็คเก็ตดำติดติดกันก็คือน้องเบส
ค่ะ ค่ะ
ภูเบศครับกัปตันภูเบศกัปตันนกแอร์นะฮะกัปตันภูเบศอภัยวงศ์
ค่ะ
ก็เป็นนกเบสนะฮะ
อืม
ว่าที่ผู้สมัครสสเขตบางซื่อเพราะว่าหมอเอกเขาไม่ลง
อ่า
รู้จักผู้ร่วมเดินทางแล้วเราออกเดินทางกันเลยครับ
อืม
เห็นไหมเฟซบุ๊กแกสนุกอะ
ค่ะ
ภาพต่อไปก็ออกเดินทางครับเนี่ยแล้วบอกว่าวันนี้ผมและทีมมาที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระรามเจ็ดส่วนที่นี่ถูกแบ่งเป็นสามส่วนเป็นส่วนออกกำลังกายเป็นที่เล่นกีฬาและเป็นพื้นที่ริมน้ำถ้าคุณไปเดินสวนคุณมานั่งแยกแยะอย่างนี้ไหม
ไม่
นี่ไง เขาเป็นนักบริหารจัดการอะ
อ่าทำเป็นโซนโซน
เวลามองอะไรเขาแบบว่า
อันนี้อะไร
analyze มันหมดเลยอะเขาแยกมันหมดเลยว่าพื้นที่สวนนี้ถูกใช้งานยังไงบ้างวะ
อ่า อืม
อ๋อส่วนที่หนึ่งออกกำลังกาย ส่วนที่สองเล่นกีฬาส่วนที่สามเป็นพื้นที่ริมน้ำภาพต่อไปเขาบอกว่ารวมพื้นที่สามส่วนยี่สิบสามไร่
อืม ใหญ่นะ
ไม่น้อยนะ
เออ
เชื่อมต่อกันด้วยสะพานลอยครับ
เดี๋ยวไปว่าอะไรคือ
แล้วก็มีรูปเขาเดินอยู่บนสะพาน
อ่า
คือสวนมันไม่ได้เป็นแปลงสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แบบว่าแปลงใหญ่ๆเหมือนเหมือน
มันมี
ตรงศูนย์สิริกิติ์
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่มันอาจจะคดไปโค้งมา
ค่ะ
มีอยู่ใต้สะพานด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อ่าก็
จึงต้องเชื่อมต่อทั้งสามส่วนเข้าด้วยกันด้วยสะพานลอย
ค่ะ
แล้วก็ดูต่อไปอีกครับ ภาพต่อไปบอกสวนนี้เจ้าของคือกรมทางหลวงชนบทครับเขาได้เข้ามาสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกเวนคืนสำหรับสร้างสะพานพระรามเจ็ด
ค่ะ
ภาพถัดมาบอกแนวคิดดีมากๆครับ ก็เป็นภาพที่เขากำลังคุยกันอยู่
อ่า
เพราะคนในชุมชนสามารถใช้เป็นที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจได้กลายเป็นสวนแห่งเดียวในเขตบางซื่อ
อืม
ภาพต่อไป แต่สร้างแล้วไม่ใช่จบกันไปนะครับต้องดูแลรักษาจะเห็นนะครับว่าพนักงานของกรมทางหลวงชนบทต้องกวาดใบไม้คอยรดน้ำต้นไม้ดูแลรักษากันมาเป็นสิบสิบปี ถ้าผมได้มีโอกาสเป็นผู้ว่ากทม อยากจะขออาสาดูแลพื้นที่ตรงนี้เข้ามาปรับปรุงมาทำให้ดีขึ้น นี่คือบอกเป็นในๆคือเขาพยายามไม่ไม่เบลมไม่วิจารณ์ว่ากรมทางหลวงชนบทก็ยังไม่ได้เต็มที่กับมันนะก็เต็มที่ก็แค่รักษาสภาพไว้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันพัฒนาได้มากกว่านี้ไง
อืม
เขาจึงบอกว่าถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากทมอยากจะขออาสาดูแลพื้นที่ตรงนี้เข้ามาปรับปรุงทำให้ดีขึ้น และภาพถัดไปเนี่ยเป็นภาพที่เขาไปอยู่ริมน้ำกัน
ค่ะ
และถัดไปอีกภาพหนึ่งอีกเขาบอกว่าเขาจะสร้าง Joy Space พื้นที่การมีส่วนร่วม
อืม
ริมน้ำ คนเดินได้สัตว์เลี้ยงเดินดีพื้นที่สำหรับทุกคน
ค่ะ อืม
อันนี้คือสะพานพระรามเจ็ด
ค่ะ
ถัดไปที่เห็นเป็นโครงเหล็กข้างใต้นั้นคือสะพานพระรามหก
ค่ะ
อันนั้นเป็นสะพานโบราณแล้วครับรถไฟวิ่งจากหัวลำโพงไปสายใต้ สะพานนี้นะ อยู่ในสมัยรัชกาลที่หกต่อถึงรัชกาลที่เจ็ด
อืม
รัชกาลที่หกเนี่ยนะมาเปิดวันเกิดท่าน
ค่ะ
วันที่หนึ่งมกราคม
อ๋อ
<laughs> แล้วก็สมัยสมัยรัชกาลที่เจ็ดซึ่งเป็นช่วงสงครามโลกเนี่ยเครื่องบินมาทิ้งระเบิดจะใส่สะพานนี้
อืม
ตุ้ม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 
ค่ะ
และตีนสะพานเชิงฝั่งสะพานด้านนี้ด้านซ้ายของจอเนี่ยด้านโลโก้บ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นวัดสร้อยทอง
ค่ะ อา อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอคะอ๋อบางซื่อบางซื่อ
ใช่ สองพศนั่นน่ะ โอ้ระเบิดลงตุ้ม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 วัดสร้อยทองแหลกเป็นจุน
อืม
แต่เหลือพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
ค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
เขาจึงเรียกว่าหลวงพ่อเหลือ
อ๋อ เหลืออยู่รูปหนึ่ง เหลืออยู่องค์หนึ่ง
แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็นับถือว่าหลวงพ่อเหลือเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ทุกวันนี้คนไปวัดสร้อยทองเนี่ยเมื่อก่อนก็ไปหาสมปอง
ไพวันบ้าง
กลับไปไหว้หลวงพ่อเหลือ
<chuckles> ค่ะ
ตอนหลังไพวันดังก็มีไพวันแนบไปด้วยตอนนี้สึกไปแล้วทั้งคู่
ค่ะ
นะฮะ นี่ฉันเล่าแถมพี่เอ <laughs> พี่อ้วนขอด้วยนะ
เออ
เสร็จแล้วเขาก็มาโชว์รูปว่าสนามกีฬา
อืม
มันก็ควรจะได้รับการดูแล
อืม
ก็บอกว่าจะปรับปรุงพื้นที่เล่นกีฬาปรับปรุงสนามบาสสนามบอลที่มีรอยร้าวเริ่มขรุขระให้เรียบพร้อมสำหรับการเล่นกีฬา
ค่ะ ค่ะ
ภาพถัดไปก็บอกว่าและที่สำคัญที่สุดปรับปรุงส่วนของพื้นที่เดินออกกำลังกายให้ผู้สูงอายุเด็กเล็กชาวกทมมีสวนสาธารณะสูดอากาศบริสุทธิ์ในเมืองตรงนั้นมันเย็นมากนะคุณลมแม่น้ำมันโชยขึ้นมา
โอ้ ตีมา
มันเป็นพื้นที่ที่ดีมากครับแต่มันไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่มีงบประมาณพัฒนาโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
คุณเข้าใจไหมว่ากรมทางหลวงชนบทจะของบมาทำสวนตรงนี้
มันก็ไม่ใช่
เจ้านายเขาจะอนุมัติไหม
ค่ะ
<laughs> มันมันควรจะต้องได้ประสานว่ากทมขออนุญาตเข้ามาจัดการ
ดูแล อ่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเงินมันก็ยากอีกอ่า
นะ ใช่ นะและสวนนี้ภาพต่อไปนะฮะและสวนนี้ยังมีพื้นที่แก้มลิงขนาดย่อมรองรับน้ำจากถนนได้เมื่อฝนตก
อืม ตรงนี้เหรอ
เห็นไหมถ้าเราไปดูก็เออมีน้ำ
เออ คลอง <chuckles> มีคลอง
เออมีน้ำ
เออ
แล้วเราจะคิดอะไรต่อไหมไม่แต่นี่เขาคิดถึงการระบายน้ำการย้ายน้ำที่ท่วมบนถนนมาใส่ไว้ในนี้ก่อน
เออ เออ
เห็นไหมวิธีคิดของคนจะเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
เขาจึงมาสรุปพื้นที่ตรงนี้ถ้าหากการเชื่อมต่อดีคนได้เดินคนทั้งจากในและนอกชุมชนนักศึกษาคนทำงานจะมีพื้นที่ที่อยู่ร่วมกันเป็นปอดของทุกคนครับจากนั้นเขาก็ออกจากสวนนี้
ค่ะ
ภาพถัดไปก็เป็นในเมืองแล้วครับ
อืม
บอกจากสวนสาธารณะสู่ถนนสายไม้บางโพเขตบางซื่อเดินทางต่อกันเลยนะครับ
บ้านพี่ปูอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ปากซอย
อ๋อ อยู่ปากซอย
อยู่ปากซอยทางด้านเตาปูน
ค่ะ
อันนี้เขาน่าจะเข้าทางบางโพมานะฮะ
อืม
แล้วก็ก็มีรูปเนี่ยไม้แปรรูป
ค่ะ
บอกว่าที่นี่เคยมีถนนเทศกาลสายไม้แต่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นสิบปีแล้วครับจนภาพเรื่องจางจนแทบหายไปแล้วนะก็คือภาพถัดไปฮะ
ที่มีไม้
ภาพที่เป็นไม้เสียบๆอยู่เนี่ย
อ่านี่นี่ อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นเบสิกเลยนะครับเป็นไม้แปรรูปขนาดต่างๆ
เขาตัดมา
แต่ที่สวยของถนนสายไม้เนี่ยถนนซอยประชานฤมิตเนี่ยเมื่อก่อนนะแต่ละร้านจะตั้งโชว์เฟอร์นิเจอร์ซึ่งสวยมาก
ที่เขาตัดแต่งแล้ว
ใช่
อ่า
ซึ่งปกติเขาก็ขายนะอันนี้มันคือที่เขาเหลือไว้ใช้แล้วครับแต่เมื่อก่อนเขาโชว์ยิ่งกว่านี้เพราะว่า
นี่ไง คือพร้อมหยิบไปเลย
ในช่วงตลอดทั้งปีก็คนก็มาซื้อแต่ว่าถ้าคนยังมาซื้อไม่หมดเนี่ยหนึ่งปีเขามีงานวัฒนธรรมสายไม้ไงงานถนนวัฒนธรรมสายไม้
อ่า ก็เหมือนเซลล์อย่างนี้เหรอ
เขาก็จัดงานขายตอนนั้นก็หมดแล้วเขาก็ทำชุดใหม่ขึ้นมาขายปีหน้าแต่พอมันไม่ไม่มีงานมาหลายปีเนี่ยผมว่าเกือบจะสิบปีแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
คุณจะเอาช่างที่ไหนมานั่งทำแล้วก็คาอยู่ในร้านนะ
อืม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 
ใช่ไหม ตอนนี้ก็ต้องทำตามออเดอร์เป็นหลักแหละผมว่า
ค่ะ อืม
จากนั้น ก็อ้างถึงว่าถนนเทศกาลถนนสายไม้เคยจัดปีละครั้งเชื่อไหมครับว่าชาวชุมชนสามารถอยู่ได้ทั้งปี
อืม
เพราะเมื่อเป็นที่รู้จักก็มีออเดอร์ ชาวบ้านที่ขายอาหารขายของก็มีรายได้
ค่ะ
นะ เสร็จแล้วก็บอกว่าแต่วันนี้ฝีมือไม้กำลังจะหายไปเพราะสภาพเศรษฐกิจคนขายของขายไม่ได้ไม้กำลังเป็นไม้เทียมแทนที่ไม้บางโพเพราะราคาถูกกว่า
อืม
นี่อันนี้คือของแถมนะฮะ
ของ
พอคนไปงานเทศกาลสายไม้
ค่ะ
คนก็หิวนะ
หาอะไรกิน
คุณเดินตั้งแต่ซีกเตาปูนไปโผล่ซีกบางโพ
อ่าฮะ
ดูเฟอร์นิเจอร์ฉ่ำตามันก็หิวนะ
ค่ะ
ก็ต้องซื้อของกินเขาก็รวมร้านของกินละแวกนั้นก็มาจัดงานร่วมกันด้วย
อ่า ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ไปต่อครับ
อ่ะ ค่ะ
มาต่อกันที่ศูนย์เด็กเล็กชุมชนหัวรถจักรตึกแดง ผมได้มีโอกาสคุยกับครูกบ ครูกบบอกว่าที่นี่มีเด็กยี่สิบคนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำอาชีพค้าขายศูนย์นี้ศูนย์เด็กเล็กปิดอยู่นะครับตอนนี้เพราะเป็นช่วงโควิด และยังเล่าต่อภาพต่อไปพี่กบก็เล่า นะ และยังเล่าต่อว่าน้องๆที่นี่ตามปกติจะได้ค่าอาหารประมาณยี่สิบบาทต่อคนต้องมีนมขนมและอาหารกลางวันซึ่งนมก็เกือบสิบบาทแล้วครับและจึงกลับมาที่พี่เอรูปนี้ที่น้องแอนจะเซฟไว้
พูดหลายรอบ
ผมไม่ว่าไปที่เขตไหนที่แรกที่อยากไปคือศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนเพราะคนสำคัญที่สุดโดยเฉพาะเด็กเล็กหากดูแลให้ดีที่สุดเมืองก็ดีมีอนาคตผมเลยจริงจังเรื่องการศึกษาและเด็กเล็กอย่างจริงใจ
ค่ะ
จากนั้นก็ไปเดินในตรอกแคบๆครับ บอกก็เดินทางต่อไปที่ชุมชนหัวรถจักรตึกแดงเขตสามผมได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆชาวชุมชนพี่ๆเล่าให้ฟังครับว่าจนถึงตอนนี้วงเล็บบ่ายโมงกว่าแล้ว ชาวบ้านที่ออกไปหาหมอที่ศูนย์สาธารณสุขยังไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย
อืม
ภาพต่อไปจึงบอกว่ายิ่งย้ำนโยบายยกระดับศูนย์สาธารณสุขให้เป็นศูนย์การแพทย์ดูแลผู้ใหญ่ดูแลเด็กดูแลคนในชุมชนไม่ต้องไปรอตั้งแต่เช้ากว่าจะได้กลับบ้านก็เย็นแล้ว ส่วนภาพนี้ที่เห็นกันอยู่นี้ มีข้อความบอกว่าและพี่ๆยังเล่าให้ฟังครับว่าอยากได้ไฟทางเดินเพราะอันตรายมากครับ ผมและทีมน้องกระรอกน้องภูเบศซึ่งประสานงานไปแล้ว แต่จะเร่งประสานให้อีกแรงครับ
อืม
เห็นไหมนี่คือเสน่ห์ของ Facebook เอสุชัชวี
ค่ะ
ที่มันทำให้เราเหมือนได้ไปเซอร์เวย์เขตบางซื่อกับเขาด้วยอะ
อืม
แล้วเขาก็ขายความคิดใส่เข้ามาในหัวเรามากมาย ภาพสุดท้ายคือภาพนี้ซ้ายมือคือพี่เอตรงกลางคือพี่กระรอกนะครับและบอกว่าการเดินทางมาที่เขตบางซื่อวันนี้ยิ่งเดินยิ่งได้เห็นยิ่งได้รับฟังยิ่งอยากแก้ไขและเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้
ค่ะ
อืม
เป็นยังไง
เอามาให้ดูทำไม เอามาให้ดูเพื่อให้เห็นว่า ต่อให้เราไม่เลือกเขา
ค่ะ
แต่เขาก็ได้ให้วิธีคิด
อืม
ใส่เข้ามาในตัวเราแล้ว
ค่ะ
ขณะที่เราติดตาม Facebook ของเขาเนี่ย
ค่ะ
แล้วคุณคิดดูถ้ามีแต่คนแบบนี้มาปะทะกับเราอะเพื่อให้เราคิดว่าเราควรจะเลือกใคร
อืม
และเราต้องนั่งพินิจพิจารณาด้วยการสอดส่องเข้าไปใน Facebook ของเขาเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์ขนาดไหนคุณนฤมล
อืม ดี ดีมาก
เออ
ค่ะ
จากที่เวลาถามว่าอยากได้อะไรเนี่ยเรายังนึกไม่ออกนะ
ค่ะ
แต่พอมาอ่าน Facebook พี่เอแล้วถ้าผมอยู่บางซื่อเนี่ยผมนึกออกเลยผมก็เริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะสิ่งที่พี่เอขายมาก็คือว่าทำไงที่เราไม่ต้องไปแต่เช้าและบ่ายยังไม่ได้กลับบ้าน
อืม นี่เป็นทุกที่ต่างจังหวัดก็เป็น
การเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ฉับไวกว่านี้
ค่ะ
ถ้าพี่เอทำได้ก็จะเลือกเลยนะ
อืม จองคิวเมื่อไหร่จะทำได้
นั่นสิมันจึงต้องรอให้พี่เอขยายความว่าจะทำอย่างไร
อืม
แล้วก็เราจะใช้องค์ประกอบพวกนี้ในการพิจารณาว่างั้นเราเลือกคนนี้เพราะคนนี้จะมาพัฒนา
อืม
ไม่ใช่ว่าเพราะคนนี้เป็นพวกเดียวกับเราหรือไม่
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะคนนี้ประกาศว่าจะปกป้องสถาบันแล้วความสามารถอื่นๆของเขาล่ะ
อืม
แน่นอนการปกป้องสถาบันเป็นสิ่งที่ต้องอยู่ในสามัญสำนึกและสถาบันก็ได้รับการปกป้องด้วยรัฐธรรมนูญด้วยกฎหมายด้วยอะไรต่อมีอะไรอีกหลายประการแล้วการเมืองไม่ควรแอบอ้างเรื่องการปกป้องสถาบันเป็นความดีความชอบ
อืม ค่ะ
สถาบันอยู่เหนือความขัดแย้งการเมืองอย่าไปดึงสถาบันลงมาสู่สมรภูมิการแข่งขันทางการเมืองซึ่งมันตามมาด้วยความขัดแย้ง
ค่ะ
คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยโพสต์ Facebook ว่าขอให้ประชาชนอย่าสนับสนุนการเมืองแบบนี้เพราะเท่ากับว่าเอาสถาบันมาเป็นเดิมพัน
ค่ะ
ถ้าพรรคการเมืองที่ประกาศอย่างนั้นแพ้แปลว่าสถาบันแพ้ด้วยใช่ไหม
อืม อืม
น่าคิดนะครับ
ค่ะ
ทำเป็นเล่นไป
อืม
อ่ะเหลือเวลาอีกนิดหน่อย
ค่ะ
มีอะไรให้ดูไหมไม่มี
ทันไหมอ่ะ
ไม่ทันเลยสักอย่างหนึ่ง
ใช่
ยาว
แลจะยาว
แลจะยาว
ค่ะ ขายของไหมอ่ะ
ถ้างั้นสรุปก็แล้วกัน
<laughs> จะชวนขายของ
เดี๋ยวเราขายของแน่ขอสรุปสักนิดหนึ่งว่า
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เราต้องการให้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นที่ตัวประชาชนพลเมืองครับ ประชาชนพลเมือง หยุดเป็นหมากเบี้ยบนกระดานการเมือง
ค่ะ
แล้วพลิกกระดานการเมืองที่นักการเมืองสู้กันแล้วใช้ประชาชนเป็นพลทหารเนี่ย
อืม
เปลี่ยนเป็นกระดานแห่งการพัฒนา
ค่ะ
การเมืองควรเป็นสถานที่ที่นำโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตมาสู่เรา
ค่ะ
มาเสนอกับเรา
อืม
ให้เราเลือกว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหน ถูกไม่ถูก
ค่ะ
เช่นจะมีผู้ว่าคนใหม่ละ มาบอกฉันเลย ว่าฉันจะมีชีวิตแบบไหนภายใต้การบริหารของเธอ
อืม
จะมีสสคนใหม่จะมีนายกคนใหม่สิ่งที่เราควรอยากจะฟังจากเขาก็คือว่า ประเทศฉันจะเป็นยังไง โอกาสทางการศึกษาของลูกฉันจะเป็นยังไง
ค่ะ
สวัสดิการชีวิตยามแก่เฒ่าของฉันจะเป็นยังไง
อืม
การจ้างงานของพวกฉันจะเป็นยังไงโอกาสที่ฉันจะมีงานทำสินค้าเกษตรของพวกฉันจะเป็นยังไง แผนการพัฒนาชีวิตของผู้คนและบ้านเมืองเป็นอย่างไร
อืม
สิ่งนี้ควรเป็นสิ่งแรกไม่ใช่เหรอ แต่มันยังไม่เคยเป็นสิ่งแรกในหัวของผู้เลือกมาก่อนเลย
ค่ะ
วันนี้ถึงต้องพาทัวร์ Facebook พี่เอ เป็นตัวอย่างว่าถ้าผู้สมัครทุกคนเดินมาหาเราด้วยกระบวนทัศน์แบบนี้ ชีวิตเรามีความหวังนะเว้ย
อืม
เราไม่ต้องความดันขึ้นเพราะเราห่วงสถาบัน
ค่ะ
เราไม่ต้องความดันขึ้นเพราะเรากลัวว่าไอ้ปีศาจตนนั้นจะกลับมา บ้านเมืองมันมีกลไกอื่นๆอ่ะ กฎหมายอนุญาตให้มันกลับมาเหรอ กลับมาแล้วลอยนวลเหรอไม่ต้องจับมันเข้าคุกเหรอ
อืม
จึงต้องให้ประชาชนลุกขึ้นมาปิดกั้นมันนะ
อืม
เลิกหลอกลวงประชาชนเลิกใช้งานประชาชนเป็นขุนพลทางการเมืองให้พวกคุณสักทีหยุดเห็นแก่ตัว แล้วเอาแผนการพัฒนาชีวิตประชาชนมาเสนอให้ผู้เลือกเขาเลือก นี่คือสิ่งที่ต้องการ
ค่ะ
จากการคุยกันวันนี้
ค่ะ
จิตรกรออนแอร์